หมากเป็นกองๆกิมๆอยู่พี่น้องคนนะแต่ละต้น ยังดกคักอีหลี แต่ละต้นนี่บ่พี่น้อง ส่วนนี้คืออ่อนที่เราจะตัดกินเนาะอันนี้ก็คือชุดใหม่ที่มันขึ้นพี่น้องเห็นบ่พี่ เห็นบ่พุ่นนะ พุ่นนะ หมากเป็นกิมๆขึ้นอยู่ พี่ แต่ละต้นส่วนใบที่มันแก่เนี่ยมันก็จะมีพวกอันนี้เนี่ยจังไรเห็นบ่พี่น้อง แต่ว่ากับเป็นปัญหาสำหรับกระเจี๊ยบพี่น้องเบิ่งแต่ละต้นเห็นบ่ สูงมากดกมากด้วยเนี่ยเห็นบ่เนี่ย สูงมากแล้วก็ดกมาก เนี่ยเห็นบ่ ข้างบนนี่ยังอ่อนพี่น้องนี่นี่ข้างบนนี่ยังอ่อน ที่ไทยเห็นนั่นสิก็คืออยากให้พี่น้องเห็นความสูงพี่น้องคุณนะ ก็ยังเป็นดอก มากคือเก่าเต็มอยู่ สวัสดีครับ พี่น้องเห็นบ่เนี่ยต้นกระเจี๊ยบ ที่ผมปลูกไว้นะพี่น้องเห็นบ่หมากแห้งมันเต็มมืดหมากที่พระท่านแห้งก็มีพี่น้องเดี๋ยวผมจะ ขึ้นเบิ่งให้บ่พุ่นสูงไปฮอดพุ่นก็มี เห็นบ่สูงไปฮอดพุ่นนะพุ่น ข้างบนพุ่นนะซุ่มนั่นกินได้ได้พี่น้องแต่ว่าสูงมากเลยสูงเกินสามเมตรพี่น้อง เดี๋ยวผมก็จะมาเก็บทั้งอันหมากแห้งเอาไปเฮ็ดแนวนะครับแล้วก็หมากอ่อนๆนะพี่น้องที่อยู่ตามนั่นนะ เดี๋ยวผมจะตั้งกล้องให้พี่น้องเบิ่งเดี๋ยวผมเอาอุปกรณ์กับพี่น้องเห็นบ่ เก็บกระเจี๊ยบนี่ก็ต้อง ใส่ถุงมืออีหยังนี่จังไรพี่น้องเดี๋ยวผมเอาถุงมือกัน คือการฟักมันแห้งนะพี่น้องมันจะมีแบบเป็นขนเป็นหนามหน่อยๆนะพี่น้องมันจะปักมือได้ คันหน่วยอ่อนนะก็สิบ่เท่าใดพี่น้องแต่ว่าสูงมากเนี่ยเกินสามเมตรนี่นะพี่น้องอันนี้ผมตั้งกล้องไว้ไกลเพื่อ ใจพี่น้องได้เห็นเนาะ ว่าการ ปลูกกระเจี๊ยบพันธุ์เนี่ยพี่น้อง มันเป็นจั่งใดต้นใหญ่มากพี่น้อง บางเทื่อนี่ใหญ่กว่านี้ก็มีที่ผมเคยปลูกเนาะประมาณจัก รวมๆจะสี่เมตรก็มีพี่น้องอาจจะบ่เสือเนาะแต่ว่ามันก็อีหลีพี่น้องเดี๋ยวผมตั้งกล้องดีๆกัน ตั้งกล้องดีๆกัน เอามาพี่น้องตามมาเด้อบัดนี้เดี๋ยวผมพาเบิ่ง เบิ่งนี่พี่น้องคือตั้งต้นนี่เห็นบ่นี่ สูงมากดกมากด้วยนี่เห็นบ่นี่ สูงมากแล้วก็ดกมาก เนี่ยเห็นบ่ ข้างบนนี่ยังอ่อนพี่น้องนี่นี่ข้างบนนี่ยังอ่อน เนี่ย ฝั่งนี่ก็ยังอ่อนนี่ แต่ว่าผมจะเก็บฝักแก่ก่อน เดี๋ยวฝักอ่อนพี่น้องก็จังค่อยเบิ่งเก็บฝักแก่มันไว้ เอาไว้เฮ็ดแนว เห็นบ่พี่น้องฝักแก่เต็มหมดเลย กินบ่ทัน กินบ่ทันพี่น้อง ต้นสูง สามเมตรกว่า ฝัก ต้นฝักแก้วพี่น้องเต็มเลยเนี่ย เอาไปเฮ็ดแนว ปลูกเท่าเดียวแล้วก็บ่ได้ปลูกอีกพี่น้องมันล้นๆมาจังซี่แหละ ส้มที่ฟักที่มันแห้งสนิทเนี่ยมันล้นมาจังซี่พี่น้องนี่เห็นบ่นี่เห็นบ่ เห็นในหลายถ้าล้นลงมาเดี๋ยวถึงน้ำถึงฝนมันก็เกิดไหมพี่น้อง หลายได้พี่น้องพูนต้นข้างในพวกก็มีเต็มอยู่ สิ เม็ดมันหล่นลงมาก็เต็มอยู่ เก็บนี่สิก็เอาไปคัดอีกเทื่อนึงพี่น้อง ฟักอันฟักใดที่ยังบ่ทันแตกนี่สิก็โอเค อันฟักใดที่มันแตกเขาก็เบิ่งเม็ดเอานี่พี่น้องนี่ อันนี้สีมาตรฐานนี่นี่ นี่อันนี้สีมาตรฐานในการ เก็บเห็ดแนวนะพี่น้อง ที่ไทยเห็นนี่สิก็คืออยากให้พี่น้องเห็นความสูงพี่น้องคุณนะ ก็ยังเป็นดอก มากคือเก่าเต็มอยู่ เดี๋ยวว่าละกะ เดี๋ยวผมจับกล้องให้พี่น้องเบิ่งกัน ว่ามันเป็นยังไงพี่น้อง เบิ่งดีๆว่ามันสูงใหญ่ท่านใดพี่น้อง พี่น้องเบิ่งชัดๆเห็นบ่หมากก็ยังเป็นจิ้มจิ้มอยู่อาจจะ ย้อนแสงอยู่บ่พี่น้อง ความสูงของมันนะพุ่นนะ ก็ยังเป็นดอกขึ้นคือเก่าพี่น้อง เดี๋ยวผมแยกตัวนี้ลงปึ๊บ เดี๋ยวผมจะกล้องมาให้พี่น้องเบิ่งสำหรับต้นนี้เนาะพี่น้อง เบิ่งพี่น้อง โอ้ยกับเบิ่ง อ่าผมกองลงไงที่พี่น้องนี่ ฟักที่มันกินได้นี่มีประมาณสิบกว่าฟักพี่น้องนี่ ดอกก็ยังเป็นอยู่คือเก่าพี่น้อง นั่นดอกก็ยังเป็นคือเก่า <laughs> ต้นนี้สามเมตรกว่า เห็นป่ะสามเมตรกว่า ฟังจากซุ้มนี่คือกันพี่น้องนี่ที่ปล่อยถิ่มเนี่ยแต่ว่าข้างบนนี่ก็ยังกินได้เนี่ย หาหาฟักเนี่ยก็กินได้พี่น้องเนี่ย เนี่ยส้มฟังข้างบนเนี่ย กินได้หมดส้มฟังข้างบนนี่พี่น้องเนี่ยบ่แม่น บ่แม่นเสียเห็นปะ เนี่ยส้มฟังข้างบนจังซี่เนี่ยกินได้เนี่ยนี่ หาหกฟักเนี่ยกินได้อ่อนๆเนี่ยเห็นปะพี่น้องเนี่ย นี่ เพิ่นข้างในเพิ่นเห็นปะเนี่ย ยังกินได้เพิ่นน่ะ ฟังจังซี่พี่น้อง ฟังทั้งคนยังเป็นดงพี่น้องแห่งหลายฟังทั้งคนน่ะ แต่ว่าฟักแก่ก็เต็มหมดเนี่ยเห็นปะ ฟักแก่เนี่ย ส่วนที่มันแก่ก็ล้นก็ยังนี่พี่น้องเนี่ยทางนาเนี่ยก็กินได้เนี่ย นี่ ส่วนเป็นดอกขึ้นมาใหม่ก็มีแต่ว่าก็ปล่อยแหละพี่น้อง ก็ปล่อยถิ่มแล้วนี่เห็นปะ ฝักอ่อนๆนี่สิก็กินได้ ให้พี่น้องเบิ่ง แต่ว่าที่สำคัญคือสูงมากๆพี่น้องสูงมากๆอ่า เดี๋ยวผมก็จะตั้งกล้องไหม เพื่อจะกล้อง เก็บให้พี่น้องเบิ่งนะ ผมตั้งใกล้พี่น้องก็จะไม่เห็น ก็จะตั้งไกลๆนี่จักหน่อยเพื่อพี่น้องจะได้เห็น เดี๋ยว เพื่อพี่น้องจะได้เห็นผมก็จะแยกขึ้นจักหน่อยพี่น้องเนี่ย ให้พี่น้องได้เห็นส่วนนี้เนาะ เนาะ หลายมากเลยมีแต่ฝักใหญ่พี่น้อง ฝักอ่อนก็จะเก็บพี่น้องฝักแก่ก็จะเก็บต้น สูงพี่ ฝักแก่พี่ก็หลายพี่น้อง สูงใหญ่มาก อันนี้ฝักแก่ฝักแก่ที่ได้มาตรฐานเนี่ยตรงนี้ ต้อง ใส่สุดให้มิดชิดพี่น้องมันคัน ฝักแก่ก็ เอาไว้เฮ็ดแนวส่วนฝักอ่อนนี่ก็กินได้พี่น้องเนี่ยเดี๋ยวผมจะตัดให้พี่น้องเบิ่งนะ ฝักอ่อนๆใหญ่ๆเนี่ย บ่ทันได้แก่ได้พี่น้องเนี่ย ข้างบน นี่พี่น้อง นี่ยังกินได้นี่อ่อนๆนี่เห็นว่านี่ ยังบ่ทันแก่ซุ่มข้างบนนั่นนะ แต่ว่าซุ่มข้างล่างจะแก่ นี่คืออันนี้คือกันนี่พี่น้องนี่นี่ นี่ยังอ่อนเลย แต่ว่าข้างล่างนี่แก่นี่ ข้างล่าง ข้างบนที่ก็อ่อนพี่น้องนี่ นี่ ซุ่มอ่อนนี่กินได้นี่ ยังมีดอกอยู่ก็มีนี่ มันก็ว่าท่านสุด นี่พี่น้อง นี่อ่อนๆซุ่มนี่ มันกินได้ เนี่ยนี่คือกันเลยพี่น้องนี่ นี่อ่อนๆหลายเลยนี่ตัวนี้นี่อ่อน ตัดอันนี้ต้อง ใส่สุดมิดซิดพี่น้องขั้นขนมันเนี่ยพี่น้องนี่ขน ขนจังซี่เนี่ยขั้น ขั้นหนาขั้นหยังความใบมันเนี่ยโดยเฉพาะช่วงนี้พี่น้องนี่มันเป็นขน แล้วก็ที่มีพวกบ้งพวกหยังลงน้ำเนี่ยพี่น้องนี่เห็นไหมเนี่ย มีบ้งมีหนอนกันเท่าบ่ ใส่สุดมิดซิดจริงๆ <laughs> บอกเลยว่าขั้นพี่น้องเห็นไหม ก็คือปล่อยแหละพี่น้องบ่ได้เฮ็ดหยังมันมันก็สิมีหนอนมีหยังลงแล้ว คือเฮาปลูกตามกระเยื่อมเนาะบ่ได้เฮ็ดหยังแต่ว่าอ่อนซ่อนมันดกพี่น้องจังซี่ เห็นบ่ต้นใหญ่มาก ตัดทำสาวก็ได้พี่น้อง ในการตัดทำสาวเนี่ยก็นี่เฮาตัดจังซี่ บ่รู้ว่าพี่น้องจะเห็นบ่เดี๋ยวผมจะค่อย ให้พี่น้องเบิ่งเดี๋ยวเอากล้องมาก่อนพี่น้องอาจจะบ่สะดวกเด้อ อยากให้เห็นหลายๆมุมหลายๆอย่าง เดี๋ยวผมยกกล้องนะ เนี่ยพี่น้อง ต้นนี้ใหญ่มากเดี๋ยวเอางาชะอมนี่ออกตัดชะอมออกจากมันนะ เดี๋ยว เนี่ยพี่น้องในการทำสาวเห็นปะพี่น้องจะสังเกตว่าตรงนี้นี่มันจะมีกำลังที่แท่งยอดขึ้นเห็นบ่นี่ในการทำสาวเนี่ยเขาตัดจังซี่ แล้วก็ตัดตามใน คอซุ้มนี่พี่น้องนี่สังเกตว่ามันจะมี ยอดตายอด ขึ้นทุกอันพี่น้องเขาก็ตัดตัดออก เดี๋ยวมันก็จะแท่งเป็นต้นไม้ขึ้นมาให้เขาได้เก็บกินอีกได้เป็นปีพี่น้องสำหรับกระเจี๊ยบ คือว่าต้องปลูกไม้ก็ได้ แต่ว่าอยู่สวนนี่บ่รำไรพี่น้องเพราะว่าเม็ดมันล้นมากมันก็ เป็นให้ได้เก็บกินคือเก่าพี่น้อง เดี๋ยวผมจะ เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องเบิ้งอัน มุมทางนี้ให้งามพี่น้องเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวผมเอา กล้องอันนี้จับเจือกัน เดี๋ยวจะพาพี่น้องเบิ้งอันมุมทางนี้ให้หลาย ให้งาม ฟังทางนี้เดี๋ยวพี่น้องตามมานี่ เห็นปะ คือ จังต้นนี่พี่น้องเห็นมั้ยนี่ อ่อนๆเต็มเลยนี่ต้นนี่เห็นปะน่ะ ซุมนี่ฟักอ่อนๆอันนี้ขึ้นไม้พี่น้องมันก็ยังเป็นกิมจีมอยู่เห็นบ่น่ะ พุ่นน่ะ เห็นบ่เป็นกิมจีมพุ่นน่ะ ซุมนี่ก็เป็นสิบกว่าพี่น้อง ฟังผียังหลายบ่นี่เดี๋ยว เดี๋ยวเบิ่งจากนี้อาจจะ ฟังนี่บ่ได้ มีเวลามาเก็บอีกเทื่อพี่น้อง พี่ ดกคักพี่น้องฟังนี่เป็นเศร้าๆพุ่นน่ะ เห็นบ่ เป็นงากองๆอยู่ แต่ว่าอาจจะหกยังไงพี่น้องเห็นบ่ หมากเป็นกองๆกิมกีมอยู่พี่น้องคนน่ะแต่ละต้น ยังดกคักอีหลีเห็น แต่ละต้นเห็นบ่พี่น้อง ต้นนี้คืออ่อนที่เราจะตัดกินเนาะอันนี้ก็คือชุดใหม่ที่มันขึ้นพี่น้องเห็นบ่พี่ เห็นบ่มันเป็นดอกเป็นหยังขึ้นกิมกีมอยู่มันนานแล้วจนล่มพี่น้องเห็นบ่เนี่ย จนโกง แต่ละต้นฟังพี่ ส้มส้มนี่ที่มันขึ้นใหม่พี่น้องเห็นบ่พี่ คุณน่ะ คุณน่ะ มาเป็นกิมกีมขึ้นอยู่ พี่ แต่ละต้นส่วนใบที่มันแก่เนี่ยมันก็จะมีพวกอันนี้เนี่ยจังไรเห็นบ่พี่น้อง แต่ว่ากับเป็นปัญหาสำหรับกระเจี๊ยบพี่น้องเบิ่งแต่ละต้นเห็นบ่ หมากก็ยังเป็นกิมกีมขึ้นจังซี่พุ่นเห็นบ่นี่คือกัน หลายพี่น้อง จะหกแน่แต่มันก็ขึ้นได้แต่ละต้นเนี่ยสูงพี่น้อง สูงเกินสองเมตรเนี่ย แห้งหกมันก็ซัดขึ้นมาก่อนเขา เดี๋ยวพี่น้องเบิ่งต้นนี่เด้อนี่เห็นปะ ก็ยังต้นนี่เห็นว่าล่ะ เนี่ย พี่น้องจะสังเกตเห็นว่ามันจะมีแหนงตามต้นนั่นเนี่ย แหนงตามต้นนะสิพยายามจะใหญ่เป็นดอก คันเฮาทำสาวอันบ่คันสมมติว่าเห็นบ่มันเป็นแหนงคันสมมติว่าเฮาเก็บซุมมันนี่หมดเนาะแต่ว่ามันก็เป็นหมากให้ได้กินหลายๆอยู่ก็บ่ปล่อย คันมันสุดพี่น้องคันมันสุดแล้วเฮาก็ ตัดอยู่ประมาณนี้ก็ได้ แหนงซุมที่มันขึ้นนี่มันก็จะใหญ่พี่น้อง คลิปนี้ก็มาถ่ายพี่ให้น้องเขาเบิ่งยาวเติบแต่ว่าก็ยังหลายยังบ่ครึ่งนิดหน่อยพี่น้องเนี่ย สำหรับดงกระเจี๊ยบที่ปลูกไว้ ที่แรกปลูกไว้ตอนหลังมันก็ใหญ่เอง แม่นหกปันใดก็สร้าง <laughs> มันก็ยังใหญ่ค่ะมันได้ขึ้นเกินหญ้าแล้วมันก็บ่ตายพี่น้อง สำหรับกระเจี๊ยบปลูกเท่าเดียวเม็ดมันหล่นมากมันก็ได้กินอีกคือเก่า เห็นว่าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมเบิ่งเวลาแล้วก็ สมควรจังหน่อยเดี๋ยวพี่น้อง เอาไว้ส่ำนี้เด้อเดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าสำหรับเรื่องกระเจี๊ยบเนาะพี่น้องก็เบิ่ง ได้ความรู้อันใดบ่ได้ความรู้อันใดก็เบิ่งไปพี่น้องแต่ว่าก็อ่อนซ่อนครับสำหรับกระเจี๊ยบพันธุ์นี่ ดีมากๆเลยเห็นบ่พี่น้อง เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าครับ